สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราอยู่ในเกม The Wolf หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานานตั้งหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนเลยนะ ก็เอิ่มก็ยังจำวิธีการเล่นได้อยู่สองร้อยห้าสิบเพชรเลย ไม่ได้เล่นมานานได้เพชรเยอะ หนึ่งเอ้ยพูดผิด สองร้อยห้าสิบเพชรเนี่ยมันเพชรมันเอาไว้ทำอะไรบ้าง ผมก็เล่นตัวนี้เหมือนเดิมนั่นแหละ ตอนนี้ต้องเลเวลห้าก่อนถึงจะไป พี วี พี มันเข้าได้ ไม่ใช่แบบไม่ใช่ วี ไอ พี ที่อยู่คนเดียวนะ พี วี พี เป็นการต่อสู้ระหว่างเพื่อนกับเรา หลังจากที่ผมไปดูคนอื่นแล้วเนี่ย คือ พี วี พี เนี่ยมันจะเป็นแบบ แบ่งทีมกันเลยระหว่างสีฟ้ากับสีแดง เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บ แป๊บนึง เดี๋ยว แป๊บ เริ่มสับสน แป๊บหนึ่งเยอะจังคนนี้ผู้เล่นใหม่ เริ่มสับสับสน หลังจากที่เล่นอันเอ่ม Hungry Shark World มาเยอะ โอ๊ยโอ๊ย map ไม่ใช่ map เกม เกมแหลก พุ่งไปก่อน เอาหรือไปอัน ไม่ได้เล่นเป็นเหมือน Hungry Shark World แล้ว มันก็ไม่ค่อยถนัดจ้ะแป๊บหนึ่ง กดผิด ชึบ อันนี้ ท่านี้เลเวลเจ็ด อืม กัดไป เมื่อไหร่จะ level up ไป เลเวลห้าเนี่ย อืม ถ้าไม่ตายไปเออ กัด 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 อืม ได้สามร้อยสิบห้า อี เอ็กซ์ พี น้อยมาก แต่เพื่อนไม่ warp ไม่หอนมาเลย คือวิธีง่ายๆสำหรับผมในการเล่นอันนี้เลยก็คือจง จำไว้ถ้าจะเล่นเกมนี้ผมต้องจำไดโนเสาร์ออนไลน์ ที่ แตกต่างกับ ปกติมานิดนึง ประมาณนี้ถึงผมจะรู้วิธีเล่นมันมาได้ นะ ถ้าผมลืมวิธีการเล่นมัน กระต่ายแค่เลเวลหกไม่ต้องใช้ท่าไม่ตายหรอก แต่ตรงนั้นมีหมาจิ้งจอก สู้ไหวไหม ไม่รู้ ไม่รู้ต้องลอง คลิปที่แล้ว อันไม่ใช่คลิปที่แล้วสิ ตั้งแต่หนึ่งเดือนที่แล้วที่เราเล่นเกมเนี่ย คือเราเล่นแป๊บเดียวเอง เลยทำให้ผมแค่เลเวลสี่ คลิปนี้ก็จะมาเล่นแป๊บเดียวเหมือนกันนะ เพราะว่ากฎใหม่มาแล้ว กฎใหม่ก็คือ ห้ามเล่นเกินสิบห้านาทีหรือว่าเกินยี่สิบนาที เฮ้ยเฮ้ย หอนไปก่อน กฎใหม่ของผมมาแล้วนะ ก็คือ ห้ามเล่นเกินสิบห้านาที ไม่ก็ห้ามเล่นเกินยี่สิบนาที คลิป บางคลิปอาจจะ ประมาณสิบนาที ไม่มียี่สิบนาทีแล้วนะ อ่ะ แต่บางคลิปอาจจะยี่สิบนาทีสามสิบวิเพราะว่า ก็ ก็ไม่ได้บอกไงว่า ห้ามเกินยี่สิบนาทีแม้แต่วิไง เลยแบบเลยเกินมาวิได้แต่ห้ามเกินนาที อือขวนไปสี่ร้อยห้า โอ๊ยโอ๊ยติดติดกิ่งมา เออไปต่อชุดอะโช ไม่ทันอะ เลือดรีไปสี่สิบ ไม่ใช่สี่สิบหรอกสี่กับสิบนะ ไม่ใช่เลือดรีเร็วขนาดนั้นหรอกแต่ว่า ตรงนี้มีเอ่อเฮ้ย นั่นมันโอ๊ยโอ๊ยแต่ เฮ้ยนั่นมันจุดอะไรนะหลังจากที่ผม ไปดูจุดนั้นมานะ ที่ผม จำผิดจุด คือจริงๆแล้วจุดนั้นมันเป็นจุดที่เพื่อนเรียกเราเฮ้ยเพื่อน จะรออะไรล่ะ กินกวางเร็วคนละตัว เอามีคนมาด้วยอืม ควร ตูดกวางอืมกินไป เกมนี้กินไม่ได้จะบอกว่ากินมันไม่ควรนะไม่ควรที่จะบอกว่ากิน อือ กัดกัด เฮ้ยเฮ้ยมีเพื่อนเรียกแป๊บนึงรอฉันก่อนนะฉันกำลังฆ่ากวาง วูปลิ้งมาตรงนี้ แล้วไงเฮ้ย มีเพื่อนเรียกคนอื่นไปตรงนั้นด้วยผมต้อง เฮ้ยยังมีเพื่อนอยู่ตรงนี้อยู่ เฮ้ยเดี๋ยวตรงนั้นคือ กวางแล้วจะทำให้ตกใจทำไม อือควรตูดกวาง กัดกัดถ้าขวนไม่แรงเลย คือถ้าขวนมันใช้สำหรับการที่เราเข้าไปตีศัตรูก่อนแล้วก็ข่วนอย่างเงี้ยมันถึงจะคุ้ม โอ้ ตกใจหมด แป๊บนึงเฮ้ย เฮ้ยจุด จุด ฮึม ชัดเจนบอสแน่นอน บอสอยู่ตรงนั้นแน่นอนไม่ได้จำ ผิดแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง quest อยู่ไหนนี่ quest ฮะ เออเออเออ โอ้ฆ่าหมีสี่ตัว ใครจะไปฆ่าได้ ต่อไปฆ่ากวางบูธสี่ตัวก็น่าจะยากอยู่นะ ต่อไปคือ คืออะไร คืออะไรหนึ่ง ไม่รู้ ออกก่อนชึบ อ่ะ โอ้เพื่อนหาย ลาก่อนเด้อ ที่นี่บ๊ายบายปริง ตอนนี้อัพอะไรได้หรือเปล่า อัพได้อยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอเคอัพ ทุกอย่างให้กลายเป็นสี่ อยู่เหลืออีกสามอัน หรือเปล่าขอดูหน่อยสิ เหลือสองอันถึงจะกลายเป็นห้าทั้งหมด เป้าหมายเราก็คืออัพทุกอย่างให้กลายเป็นสิบ คุ้มอยู่นะ จิ้งจอกประมาณเนี้ยคุ้มอยู่อืออือเนี่ยมันถึงจะคุ้มนะถ้าเราสู้แบบระยะประชิดไม่ได้กดแบบไม่ได้กดตอนที่เราจะไปกัดศัตรูมันจะคุ้มดูอ้าวอ้าว เฮ้ยกวางฝูงกวาง เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้แปลกกว่าเพื่อนมาอู้เลือดสี่ร้อยเลยเหรอฮะเลือดสี่ร้อยเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยขบจะรอดไหม เฮ้ย damage มันแรงอะ damage แรงอยู่เฮ้ยเฮ้ยจะเอาชนะมันได้หรือเปล่าเออเอาชนะได้ ได้มาเยอะกว่าอันตัวนั้นหนึ่ง จิ้งจอกนิดนึงเพื่อนอ่ะ ได้เก้าสิบสี่ คือมันอยู่ที่ว่าเราจะมากัดหลังเพื่อนหรือว่าเราจะมากัดก่อนเพื่อนไง ข้างในนั้นมีหมูป่าอยู่แป๊บนึง รอรีเลือดเต็มก่อนพร้อมที่จะไปไฟกับหมูป่า หมีเฮ้ยเฮ้ย จะพุ่งไปหาหมีแต่ดันเจอหมูป่าเพื่อนมาช่วยหน่อยฉันจะตายแล้วอืออืออือ ได้หกร้อยแปดเยอะอยู่นะ ต่อไปอ๋อ จำผิดอีกแล้วสีส้มนั่นก็คือสัตว์ใหญ่เฮ้ย วาบตามเพื่อนไปก่อนเพื่อนทำ ก็ว่าอยู่ทำไมจุดที่วาร์ปมันอยู่ตรงเพื่อน แล้วสรุปว่าเพื่อนเป็นคนให้เรามาวาร์ปเหรอ เลเวลหนึ่ง เฮ้ย เดี๋ยว นี่ผมสามารถฆ่าหมีตัวแรกได้เลยนะเนี่ย หมีเลเวลหนึ่ง อืม สู้กับเพื่อนด้วยนะ ดูสิ แค่หมาป่าสองตัวก็สามารถชนะหมีได้แล้ว ในชีวิตจริงเนี่ย หมาป่าแทบจะทำอะไรหมีไม่ได้เลยนะ แม้แต่สอง เฮ้ย อะไร ซี พี คืออะไร ซี พี ผมไม่รู้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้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 แมปแรกโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ยเอ้ยผิด อันนี้ โอ้ อันนี้อันใหม่ ใช้สิบเพชร ชืบ อันนี้คืออะไร ขอลอง ใช้หน่อยสิ ชึบ โอ้ เพิ่มความเร็ว เยอะอยู่นะ แต่น่าจะระยะสั้นๆ มันเพิ่มความเร็วในการตีไหม ไม่เพิ่มนี่ เพิ่มแต่การวิ่ง มา จิ้งจอก มา อืม จิ้งจอก ไม่ใช่โชเล่ อืม จับแป๊บนึง ลืม ชึบ ชึบ เดี๋ยวแป๊บนึง มีอะไรให้ฆ่าไหม เอ้ยเอ้ยเอ้ยในในถ้ำเหมือนจะมี เออเพิ่มความเร็วกันหน่อย ชึบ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ ไม่ไปดีกว่า ไม่งั้นมันจะไม่คุ้ม ไม่งั้นมันไม่คุ้ม กับการที่เราต้องหนี เฮ้ย ในนั้นมี เฮ้ยเออโอ กวางบูธเหรอ แต่ตอนนี้ผมยังเรียกเพื่อนไม่ได้ ไม่ดีเท่าไดโนเสาร์ออนไลน์เลย กวางอุ้ย damage แรงมาก เออ ชึบอะชึบ อ๋อ มันจะเพิ่มความเร็วเฉพาะตอนที่เราตีศัตรูเหรอ นึกว่ามันเพิ่มความเร็วทั้งตอนที่เราตีลมแล้วก็ตีศัตรู เอาเพิ่มทั้งสองอย่างเลยนี่ เนี่ย เนี่ย มันจะเร็วกว่าเดิม ฮึม วับกลับถ้ำเลยดีกว่า จะได้เลือดเต็มเร็ว แล้วก็อันนี้ด้วย ชึบ เพื่อนก็วาร์ปมา เลือดยังไม่เต็มแต่ก็มารอหรือเลือดสิบกับสิบเอ็ดก่อน กวางที่เกิดของเราก็จะมีกวางอยู่ด้วยนะ อันนี้สำหรับคนที่เพิ่งเล่นมาใหม่แนะนำตัวที่ต้องฆ่าเป็นผู้เล่นใหม่เลยก็คือกวาง กวางไม่ก็จิ้งจอกแล้วก็ หนูกระต่ายประมาณเนี้ยที่เราควรฆ่าตั้งแต่ตอนที่เรามาเล่นใหม่ แต่ว่าถ้าเราจะไปสู้กับตัวนอกเหนือตัวนี้ก็ยังสู้ไม่ได้นะ ยิ่งเป็นพวกหมี เสือ เนี่ยคือไม่มีใครสู้เสือได้เลยด้วยตัวเดียวนะ เป้าหมายคือเลเวลสิบแต่เกมนี้ยากมาก ฟาร์มเวลยากเฮ้ยอันนี้ ชึบ กลายเป็นหกร้อย ยี่สิบสาม เดี๋ยวตรงนั้น เหมือนจะมี เอ้ยลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งก็คือแกะ แกะที่ผู้เล่นใหม่ก็ต้องฆ่าเป็นอันดับแรกมากกว่ากวางเลยนะ เนี่ยมันถึงว่ามันจะให้ อี เอ็กซ์ พี แค่สองร้อยหกสิบก็ตาม แต่ว่าคือ ตั้งสองร้อยหก แค่หก สองร้อยหกสิบเนี่ยคนที่เป็นเริ่มต้นเนี่ยก็เพียงพอสำหรับการ level up เป็นเลเวลสองแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยตรงตรง นึกว่าแกะเรียงตัวกัน โอ๊ยโอ๊ยแหละ ผมไม่ได้ ผมลืมเพิ่มความเร็วเกมนี้เนี่ย ลืมเพิ่มความเร็วก็ดูสิภาพไม่สวยเลย หนู นี่หนูจะ เราต้องตีสองครั้งนะถ้าเราเป็นผู้เล่นใหม่ซึ่งจะได้ อี เอ็กซ์ พี แค่เก้าสิบ ขนาดเลเวลหนึ่งก็บอกว่าแค่ อืมโอเคครับถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยครับบ๊ายบาย